การตั้งครรภ์นับเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับคุณแม่และสมาชิกในครอบครัว แต่ก็อาจรู้สึกกังวลว่าลูกน้อยในครรภ์จะแข็งแรงไหม เราจึงได้มีการตรวจคัดกรองโครโมโซม ที่เป็นการตรวจคัดกรองความผิดปกติจากเลือดมารดา เพื่อหาความเสี่ยงว่าทารกในครรภ์มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีความผิดปกติของโครโมโซมบางชนิดหรือไม่ เช่น กลุ่มอาการที่มีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด และ สิบสาม ที่เกินมา ตรวจคัดกรองโครโมโซมรู้อะไรบ้าง กลุ่มอาการดาว กลุ่มอาการเฮดเวิร์ก กลุ่มอาการพาทัว และสามารถรู้เพศของทารกได้ ตรวจคัดกรองโครโมโซมสามารถเริ่มตรวจได้ตอนไหน ตรวจได้สองช่วงอายุครรภ์ ช่วงอายุ สิบถึงสิบสี่ สัปดาห์ และ สิบห้าถึงสิบแปด สัปดาห์ คุณแม่ตั้งครรภ์ท่านใดที่ควรตรวจคัดกรองโครโมโซม มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป มีประวัติคลอดบุตรที่มีโครโมโซมผิดปกติหรือเป็นดาวน์ซินโดรม คนในครอบครัวมีประวัติเป็นดาวน์ซินโดรม กรณีที่ตรวจอัลตราซาวด์แล้วพบว่าทารกมีโอกาสมีโครโมโซมผิดปกติ ข้อดีของการตรวจคัดกรองโครโมโซม มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สะดวกรวดเร็ว รู้ผลได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน ไม่เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ ตรวจสอบความผิดปกติของโครโมโซมทารกในครรภ์ได้ สาม คู่ และโครโมโซมเพศ สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด X และ Y การเตรียมตัวก่อนตรวจคัดกรองโครโมโซม เตรียมร่างกายให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอ การตรวจคัดกรองโครโมโซมไม่จำเป็นต้องงดน้ำหรืออาหาร